สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Channel วรพัฒน์พรหมกสิกรนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวของเล่นชิ้นนี้ครับ นั่นก็คือ Dx Ooo Driver นะครับ หรือเข็มขัดแปลงร่างของ Kamen Rider OOO นะครับ นะ ก็รายละเอียดก็มาดูไม่ซับซ้อนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นช่องใส่เหรียญทั้งหมด สาม เหรียญนะครับ นะ โอเคเนาะ สภาพมันก็เก่านิดนึงนะครับ เพราะเป็นของมือสองนะครับ นี่เป็นสายเข็มขัดนะครับ แต่ผมขอไม่ประกอบนะครับ เพราะสายมันชำรุดนะครับผม โอเคเนาะ หัวเข็มขัดไม่ค่อยมีอะไร อันนี้เป็นปุ่มกดเวลาเพื่อที่แบบแบบว่าเราเราบิดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เราเวลาเราจะให้มันบิดกลับเราก็กดแล้วก็บิดกลับครับ โอเคครับผมต่อมาครับ โอ๊ต โอสแกนเนอร์นะครับลูกเล่นหลักเนี่ยมันจะอยู่ที่ O Scanner แหละครับ O Scanner นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ แอล อี ดี แล้วก็เป็นฝาถ่านนะครับ ก็คือจิ้มตรงนี้แล้วก็ดันไอ้ตรงตรงพวกนี้ออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นลำโพงนะครับ ตรงนี้ก็เวลาเอาเหรียญสแกนนะครับ ก็สแกนตรงนี้นะครับ โอเคนะ มาเปิดสวิตช์นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูแนวนี้มั่ง อึ๊บ นะครับ สวยนะครับ โอเคเนาะ ต่อมาครับผม ก็คืออันนี้ อันนี้เนี่ยไม่มีอะไรนะครับ เป็นที่เก็บเหรียญข้างๆของโอสนะครับ มันเก็บได้ทั้งหมด หก เหรียญนะครับ อืม ก็เอาไว้เก็บได้นะครับ เก็บได้ แบบตามสบายเลยนะครับ โอเคครับ ไอ้นั่นก็ผ่านไป เรามาดูในส่วนของเมดัลกันเลยนะครับ นะ มันก็นี่ครับ มันอยู่ใน medal holder ของผมนะครับ เดี๋ยวยกให้ดูนะ นี่นะครับ คือ medal holder นะครับ มันก็เป็นที่เก็บเหรียญนั่นแหละครับ นะครับ วันนี้นะครับ เราจะรีวิวคอมโบกันทั้งหมด แปด คอมโบเลยนะครับ มันจะได้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ นี่นะครับ เหรียญข้างในครับ นี่ นะ โอเค มาดูเหรียญที่ โอไซเวอร์แถมก่อนนะครับ มีอยู่ทั้งหมดสี่เหรียญนะครับ ดูเหรียญกันนะครับ เหรียญแรกนะครับ เหรียญทากะนะครับ นะครับ คือเหรียญบางเหรียญมันอาจจะมีขอบ ขอบอาจจะมีรอยมั่งนะครับ เพราะมันเก่าแล้วนะ เป็นของมือสองนะครับ อันนี้เหรียญโทระนะครับ เหรียญโทระ เหรียญบัตตะนะครับ แล้วก็เหรียญคามาคิรินะครับ โอเค นะ มาเริ่มแปลงกันเลยนะครับ แปลงร่างกันนะครับ ก็เหรียญสี่เหรียญนี้รวมกันนะครับ มันก็จะเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญหลักๆในช่วงแรกๆนะครับ โอเคนะ เราก็มาเริ่มแปลงร่างกันเลยนะครับ เริ่มจากคาถบะคอมโบก่อนเลยนะครับ ก็คือ ทากะโทระให้เหรียญทากะโทระแล้วก็บัตตะนะครับ โอเคมา เฮชิน การสแกนอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นการ scanning charge นะครับ หรือการใช้ท่าไม้ตายนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าจะเปลี่ยนเหรียญเป็น เหรียญนี้นะครับ ก็ จำเป็นต้องดึงเหรียญโทระออกนะครับ เพราะว่ามันอยู่ตรงโซนกลางนะครับ คือถ้าเปลี่ยนเป็นเหรียญนี้เนี่ย มันจะไม่เป็นคอมโบเดียวกันหรอกครับ แต่ว่า เราก็มาลองดูกันนะครับว่า เราใส่เหรียญที่มันไม่เป็นคอมโบเดียวกันอย่างเงี้ย เสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ มาลองดูนะ โอเคนะครับ มาถึงไม่ตาย นะครับ ก็ ก็คือถ้าเราใช้เหรียญที่มันไม่เป็นคอมโบเดียวกันนะครับ มันก็จะไม่มีชื่อร่างด้วยนะครับ แต่ไม้ตายก็ต่างกันแต่ละร่างนะครับ ไม่เหมือนกันนะฮะ สำหรับเหรียญที่แถมมากับ Ooo Driver ก็หมดลงแล้วนะครับ เราก็มาดูเหรียญคอมเมดันเซตวันกันบ้างนะครับ หรือคอมเมดันเซตหนึ่งนั่นแหละ นะครับ มาดูกันว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ เหรียญ ขั้วกะตะนะครับ ขั้วกะตะ ไลออนนะครับ ชีต้านะครับ โอเค ก็คือถ้าเราเล่นเล่นเหรียญ สมมุติเราเล่นสามเหรียญเนี่ยเสียบลงไปใน Ooo Driver นะครับ มันจะไม่ใช่คอมโบเดียวกันนะ มันจะเป็นคนละคอมโบกันเลยนะครับ ก็ เราต้องเอาไปเล่นยังไงล่ะครับ เราก็ต้องเอาไปเล่นกับเหรียญที่โอเซเวอร์แถมนะครับ ก็อย่างเช่นเนี่ยโคกาตะนะครับ ต้องเอาไปเล่นกับเนี่ยครับ ไปเล่นกับคามาคิรินะครับ แล้วก็บัตตะนะครับ แบบนี้นะถึงจะเป็นเหรียญที่เป็นคอมโบเดียวกันนะครับ โอเคนะ อย่างไลออนกับชีต้านะครับ ก็ต้องเล่นกับโทระอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เราก็มาเริ่มจากกาตากิริบะคอมโบก่อนนะครับ ก็คือมีโควากาตะ คามาคิรินะครับ แล้วก็บัตตะนะครับ โอเคมา เริ่มกันเลยเฮชินนะครับ Scanning Chart ต่อไปครับผม เป็นลาโตลาต้าคอมโบมั้งนะครับ ก็จะมีไลออนนะครับ โทระ แล้วก็ชีต้านะครับอ่ะเดี๋ยวครับผมสำหรับคอมเมดันเซตที่หนึ่งนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ เราไปดูคอมเมดันเซตที่สองกันบ้างนะครับ เซตที่สองนะครับ มา เซตสองนะครับ ก็จะมีไซนะครับ เหรียญไซเหรียญกอริลล่านะครับ แล้วก็โซนะครับ ก็สามเหรียญนี้นะครับ รวมกันก็จะเป็นร่างซาโกโซคอมโบนั่นเองนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับเฮชิน โอเคนะครับ นะต่อไปนะครับก็จะเป็นคอมเมดันเซตที่สาม นะครับ เซตสามนะครับ ก็จะมีเหรียญชาจินะครับไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะครับชาจิ อุนางินะครับ แล้วก็ ทาโกะนะครับโอเคสามเหรียญนี้รวมกันก็คือเป็นร่างชาบุตะคอมโบนั่นเองครับ มาเริ่มกันเลยนะฮะ โอเคครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น เอ่ออันนี้ยังไม่ใช่เป็นคอมเมดันเซตนะครับเราพักคอมเมดันที่เป็นเซตไว้ก่อนนะครับ มาดูสองเหรียญนี้กันนะครับสองเหรียญนี้เนี่ยแถมมากับข้อมืออาวุธเอ่อข้อมือร่างทาจาดอนะครับซึ่งอันนั้นผมก็มีแล้วนะครับเดี๋ยวรีวิวแน่นอนนะครับซึ่งมันจะแถมมากับ ข้อมือทาจาดอนะครับเหรียญที่แถมมาก็นี่ฮะ คุจกุคอมเมดันนะครับแล้วก็ คอนดอร์คอมเมดันนะครับ ซึ่งสองเหรียญนี้นะครับก็ถ้าจะเป็นคอมโบร่างทาจาดอได้นะครับ ก็คือต้องเล่นกับเหรียญทากะนะครับโอเคมาลองกันนะครับก็เหรียญที่ทำให้เป็นร่างทาจาดอได้ก็มีทากะคุจกุแล้วก็คอนดอนะครับมาเริ่มกันเลยนะฮะ ครับผม หมดแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับก็เป็นคอมเมนต์เซตที่สี่นะครับ เซตนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นร่างที่ Scanning Charge โหดที่สุดเลยนะครับ นะครับก็สามเหรียญนี้นะครับก็คือเหรียญแรกนะครับพูเทล่านะครับ ทอริเซล่าแล้วก็ ทีรันโนนะครับก็สามเหรียญนี้รวมกันก็เป็นร่างพูโตไทล่าคอมโบนะครับหรือร่างสุดยอดของ ไรเดอร์โอสนะครับโอเคมา เริ่มกันเลยนะ คือเอาจริงนะครับไอไอคอมโบนี้เนี่ย เหรียญมันจะดีดออกมาจากตัวของ เอ จี เองแล้วแบบใส่ให้เองเลยนะครับ แต่ผมก็ทำงั้นไม่ได้หรอกนะครับ แล้วมันก็สแกนให้เองแต่ผมไม่สามารถสแกนได้นะครับ เราก็ต้องเหมือนคอมโบอื่นนะครับ ก็คือต้องใช้มือสแกนครับ นะครับผมเสียงคำรามเมื่อกี้นี่แบบบอกว่า โอ้โห ตกใจมากนะครับ หน้าแบบมันขามมากเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคอมเมดันเซตพิเศษนะครับ ซึ่งเซตพิเศษนี้นะครับ มันจะแถมมากับ Medican Switch ของ Rider Fourze นะครับ เดี๋ยวก็อันนั้นก็จะรีวิวแน่นอนนะครับ แต่ว่าคงจะเร็วๆนี้แหละนะครับ นั่นก็คือสามเหรียญนี้นะครับ ก็คือคอบรานะครับ คาเมะนะครับ แล้วก็วานินะครับ นะ ก็ สามเหรียญนี้นะครับ รวมกันแล้วก็จะเป็นร่างบุรคาวานิคอมโบนั่นเองนะครับ โอเคนะ มา เริ่มกันเลยนะครับ คอมโบสุดท้ายแล้วนะ นะครับผมก็หมดแล้วนะครับสำหรับแปดคอมโบหลักในวันนี้นะครับ คือ แปด คอมโบนี้นะครับ มันไม่ใช่ มันจะไม่มีเป็นคอมโบที่โผล่ใน movie แต่อย่างใดนะครับ ซึ่งจริงๆคอมโบเนี่ยมันยังมีเยอะมากกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าแปดคอมโบหลักก็มีอยู่เท่านี้นะครับ คือ มัน คือเหรียญเนี่ย คือไอ้แปดคอมโบเนี้ยมันเป็นแปดคอมโบที่โผล่ในตอนปกติของ Rider OOO นะครับ มันจะไม่ได้โผล่ใน movie นะ ซึ่งไอคอมโบพวกที่โผล่ใน movie ทั้งหลายนะครับ ก็คือคุณต้องไปเล่นใน ซี เอส เอ็ม OOO Driver นะครับ คุณถึงจะได้เหรียญครบนะครับ อ่า ก็ แล้วแต่นะครับ ใครจะซื้อก็ได้นะครับ ไม่ซื้อก็ได้นะ ก็อยาก ถ้าใครอยากมีแค่แปดคอมโบนี้ก็สนับสนุนนะครับ เป็นรุ่น ดี เอ็กซ์ ดีกว่านะ เพราะว่าราคามันก็ถูกกว่าด้วยนะครับ โอเคนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ